หนุ่มคนนี้นี่แหละค่ะที่สายฟ้าพายุปลื้มหนักมากทั้งกอดทั้งรัดน่าเอ็นดูสุดๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะสำหรับครอบครัวซุปตาสาวแม่ชมพู่อารยากับสามีนักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้านอย่างน็อตวิสรุตหลังจากได้วิวากันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็มีโซ่ทองคล้องใจแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือฝาแฝดอย่างสายฟ้าและพายุซึ่งเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั่วประเทศเลยและเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าแม่ชมเขามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งค่ะนั่นก็คือน้าพลอยชวพรเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเปิดตัวคบกันกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้องอย่างกัปตันชลประทานไปหมาดๆละค่ะซึ่งรูปภาพสวยๆของคุณแม่ชมเขาก็ได้มาจากทางด้านหนุ่มกัปตันเป็นคนถ่ายให้เองกับมือเลยงานนี้ทำให้กัปตันสนิทสนมกับน้องฟ้าแฝดอย่างสายฟ้าพายุมากๆค่ะกับภาพล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาเป็นภาพที่น้องแฝดกำลังกอดรัดกัปตันอยู่เลยเป็นภาพที่น่ารักมากๆจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ